จะปั่นอีกนานไหมดูรักเครื่องนี้จังเลย ดูรักเครื่องนี้จังเลย โอ้โหโดนลูกกอก แกทำให้ฉันต้องขายหน้าต่อประชาชนที่กำลังดูคลิปนี้ทั้งหมดทุกคนบนโลก แกรู้ไหมว่ามันอับอายมากที่ต้องบิงใส่ลูกกอก จำเอาไว้คอยดู
Blowing kisses to you, standing from the window. Leaving feelings like the perfume on your pillow. Don't leave me like that. Baby, don't you go, go. Blowing kisses to you, standing from the window. Leaving feelings like the perfume on your pillow. Don't leave me like that.
สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็มีกับช่อง EBIrd Z โอ้ยยาวอะไรขนาดนั้นคุณนะสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะนี่ก็อยู่กับช่อง EBIrd Z เอาใหม่เอาใหม่นั่นแหละ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว skin คุโรมิ collab Sanrio ที่เคยสัญญาไว้มาแล้ว มาแล้วทุกคน collab มาแล้ว skin ก็สวยมาก สวยมาก oh my god สวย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 40 ล้านครั้งก็ไม่พอค่ะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับ skin จริง ๆ นะจ๊ะ คุ้มค่าการรอคอยเวอร์ skin สวยมาก นั่นแหละ เอาแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า skin ในเกมนี้จะเป็นยังไงนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะ let's go ไม่ชอบ map ใหญ่เลยอ่ะ ไหวไหม ไหว ไป หาเซอร์ กลาง map มีไหมเอ่ย ไม่มี ลองไปดู ที่ ตะเกียบ เผื่อจะเจอ อุ้ยหูขึ้น อุ้ยสาวน้อย สวัสดีค่ะอุ้ยกระจกฉันตลกอะเนี่ย อุ้ยมีคนปั่นตรงนี้ ไล่อีนี้ดีกว่า ใครเอ่ย ข้ามแหละ ใจร้อนเกินคุณพี่ โอ้โหต้นเรือแต่ละ meeting น่าไล่กันเหลือเกินแต่ละคน โอ้ยซอยรวย ตายแล้ว เจอแต่ละตัว ลำบากมากค่ะคุณน้า อุ้ยเธอ นี่ไม่ต้องไปตัดคลิปแล้วนะทุกคน ใส่ sound มันเกมมันใส่ sound effect มาให้เลยอ่ะ สวิงเลยทีเดียว อะไรอ่ะ ข้ามรถโดนเทเลอร์อะอะไรอ่ะคุณน้าตลกอ่ะ แต่นี้จะมีไหม สาวน้อยน่าจะวิ่งป่าราบหนีไปแล้ว ข้ามทวีป โอ้ยโอ้ยมันกด12มันกด12ช้าตีช้าตีอ๋อไม่ถึงไม่ถึง ไปไหนอะ หมุนกระจกก่อน ไปไหนอะ อุ้ยกระจกหมด กระจกหมดอุ้ยไม่ได้เล่นแมรี่นานอะหลัง12มาก็ไม่ได้เล่นอีกเลยอะ มาเล่นยังไงนะตัวละครอะ คือแกจะขายต้นเรือกันจริงๆใช่ไหมก็เข้าใจนะว่านั่งนานแต่คือช่วยมาโผล่กันมาช่วยสักคนหนึ่งก็ได้นะ ให้การ ออกมาละ เออ โอ้ย เจอแน่ทำอะไรอะทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะอุ้ย อ่ะมาฉันจะช่วยส่งเคราะห์เธอเองมา นางเด็กน้อย อุ้ยเดี๋ยวไปไล่เขา อ๋อบาร์เทนเดอร์อ๋อบาร์เทนเดอร์อยู่นู่น ต้นเรือจ๋า มามา มามาต้นเรือ เธอกดนาฬิกาตรงนั้นก็ไม่มีโอ้ยมันจะวิ่งมากดนาฬิกาทุกคน ทำไมก็ กระจกตี อุ้ยมันโดนด้วยหรอ อุ้ย มันโดนด้วยหรออันนี้ไม่รู้แล้วเนี่ย กระจกข้ามทวีปมันโดนด้วยหรอ อุ้ยโดน สวย ฟินเวอร์จะวางก็วางไปสิ วางวางไปสิ ฉันในต้นเรือฉันระยะ ฉันในต้นเรือฉันระยะ เอาไปนั่งเลยเอาไปนั่งเลย อย่าให้มันลุกขึ้นมาอีก ไป ไปเลยบินไปเลยคุณอา ข้ามกลับประเทศเธอไป Go back to where you from เออนะคะ Go away ค่ะ ว่าไงสาวน้อย จำลองเป็นลิง ลิงกอดตุ๊กตา ลิงน้อยเวอร์อ่ะ ทีเนี้ยโอ้โอ้โอ้ อะไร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  อะไรอะไรอะไรกระดาษอะไร เออกระจกอะไรเหมือนกัน เออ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 12เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยลูก หนูเก่งจังเลยลูก หนูเก่งจังเลย ใครสอนหนูวางกระดาษเนี่ยลูกหืใครสอนหนูวางกระดาษอ่ะ ใครสอนวางกระดาษไม่ตอบเป็น introvert เหรอหล่อนอะฮะ เออซิงไปเลย สวัสดีจ้ะอุ้ยมันกระจกไม่โดนนะหมุน เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามันไม่โดนวะ เออ นี่ อุ้ยเครื่องจุด โอ้เครื่องไวเกินคุณนะ เครื่องไวเกิน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว จะเกมเสมอไหม เกมเสมอไหมเอาข้ามลงไปสิข้ามลงไปสิ อ่ะยังไง ยังไงจ๊ะ อะไรอะทำไมอยู่ดีๆกระจกท้ายเกมกระโหลกอะ อะไรเนี่ยฮะ โอ้ยอีนี่ก็วางกระดาษอยู่นั่นแหละ กระดาษไม่มีวันหมดไม่มีสิ้น โอ้ยมันจะทันไหมเนี่ยมันจะทันไหมเนี่ย อันนี้ก็วางกระดาษเก่งเก่ง ประตูเปิดแล้วแน่เลยเอายังไม่เปิด ประตูเปิดแล้วเว้ย ระวังนะคะ เดี๋ยวพี่ตีน้องตายนะคะคุณน้อง เออ ไปไหนแล้ววะ อีสาวนะวิ่งไปหลุม กลับมา ฉันไม่ให้ไป ตายคุณนะ เออ คุณน้อง โอ๊ย อะไรเนี่ย จะบ้า
ยืนได้หรือได้ยืน
มาแล้ว map ไซนาทาอุ้ย map นี้ อุ้ยสีมันลดอะ map เนี้ย มันไม่เหมือนอีเมื่อกี้อีเมื่อกี้คือ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะคุณนา โอ้ยกระตุกอ่ะกระตุกอ่ะช่วยด้วยโอ้ยกระตุก กระตุก โอ้โอ้ skin เด่นเกิน skin ปังเกิน ใครอ่ะ น้ำหอม อะไรอีเซียหลีเซียเหรอ อ้าวแล้วเธอกดน้ำหอม จะมายืนไม้ทำไมอ่ะ เธอขา เอา อะไรวะ อะไรวะ เออ ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยอ๋ออ๋อยังไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็
อะไรอ่ะ
ล้างอะไร
เรานั่งเราคือนางทำอะไรอ่ะ
ล้างเติร์ให้มัน
เราคือนางทำอะไรอ่ะ
เหงื่อ
อ๋อยังไงคะ อะไรอ่ะแล้วคือต้นเกมโผล่มายืนไหว้ มาไหว้ฉันทีหนึ่งกดกลับ อ่ะแล้วยังไง อ่ะฉันสงสารเธอจังเลย
อะไรอ่ะ โอเค
เออ นี่ฟิง ปั่นอีกนานไหมคุณน้อง ปั่นอีกนานไหม จะปั่นอีกนานไหมดูรักเครื่องนี้จังเลย ดูรักเครื่องนี้จังเลย โอ้โหโดนลูกกอก เดี๋ยวเธอจำไว้ละกัน นางนักข่าว แกทำให้ฉันต้องขายหน้าต่อประชาชนที่กำลังดูคลิปนี้ทั้งหมดทุกคนบนโลก แกรู้ไหมว่ามันอับอายมากที่ต้องบิงใส่ลูกกอก
พี่วิทยาเขาทัก
จำเอาไว้คอยดู มา
ก็ต้องเอาไลน์ส่วนตัวทัก
ได้เวลาล้างแค้น
ก็บอก
แม่นางนักข่าวอาลีสเดรอด กลับมานี่ โดนลูกกอกมันไปเลยนี่ล้างแค้นแล้ว กลับมานี่นางน้ำหอมบารมีเพื่อนเธอช่วยเหลือ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเธอทำอะไรเนี่ย เธอทำอะไร เอ้า อะไรอ่ะ โอเคโอเคไป จับนั่งดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอาไปนั่งไป นั่งนะลูกนะ นี่เดี๋ยวยืนโชว์สร้อยคอให้ดูนี่สร้อยคอนี่เห็นไหมนี่ถือสร้อยคอนี่ชมพูสวยๆใส่อะไรข้างหลังเนี่ย อะไรข้างหลังเนี่ย เอา ปัง โอ้โหคุณเธอคะ น้ำหอมวิ่ง39อย่างกับโปคุณนะไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย และนี่พกตีพกไทยกันทั้งตีอ๋อ ชุลมุนอ๋ออะไรอ่ะ อ๋อ เธอตีนี้เขาไหวไหมอ่ะ ตีนี้เขาไหวไหม ดูเหนื่อยนะตีเนี่ยอีนักข่าวเพิ่ง <laughs> อีนักข่าวเพิ่งอะไรเพิ่งงูเหรอ เจอแน่ เจอแน่คอยดู มันไม่โดนอ่ะสับกระจกไปหามัน เธอก็ทำไปสิเธอก็อันนี้ไปสิ ปึ๊บ <laughs> โดนเธอเลย <laughs> ฉันเห็นนะตรงนั้นนะมีอะไรนะ แต่ฉันจะปล่อยเธอไปก่อนเพราะว่าคู่กัดฉันอยู่ตรงนี้ต้องเอานั่ง นั่งไปก่อนเลยหล่อนอะ
สบายใจ
นั่งไปก่อนเลย เสกกระจกหาสิ หมุนหมุนหมุน นั่นมันอยู่นี่ โอ้ยโอ้ย มันเป็นแผนล่อมันล่อซื้อมันล่อซื้อโอ้ตายตายตาย นางนี่บังอาจ เพื่อนเธอมิตรเยอะนะ มิจฉาชีพ ล้มไปล้มไป เสพความสุขไว้เถอะพวกหล่อนน่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้เสพละบินไปคุณน้องยังไม่บินนี่หว่าโอ้ยค้างโอ้ย skin ทอง skin มันทองแต่เป็น skin ม่วง โอ้ยจะบ้า อะไรเธอแอบไปถอนงอกกันแถวมุมห้องเหรอฮะ เดี๋ยวมันเป็นล่อซื้ออีกไหมเนี่ยคุณระแวงแล้วเกิดการพารานอย เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาให้เต็มที่เลยค่ะคุณสาว เธอจะรักกันจนปานจะกลืนกินก็แล้วแต่เธอค่ะ ยังไงอีนี่ต้องเป็นของฉันยะ มา โดนอีโอ้ย มา อะไรไออีตี้นี้อะไรเนี่ย อีตี้นี้อะไรเนี่ย แล้วคุณน้องเนี่ยอะไรเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ยฮะ
ไม่หนูไม่ยอม
คอนเทนต์เหรอลูก คอนเทนต์ อ่ะพอกันกับอีสองตัวเนี่ยพอกันลูก
จริงๆหนู
อะไรเนี่ยอีสองตัวเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย คอนเทนต์เกินคอนเทนต์ฉันคอนเทนต์เธอ
อย่าลืมนะพี่เขาทักไปเนี่ย
เราเป็นคอนเทนต์เหมือนกันเราตอนนี้เราได้คอนเทนต์ทั้งสองคนแล้วโอเคปะ เจ้าเนาะ ตอนนี้หลุมอยู่ไหน ทุกคนว่าหลุมอยู่ไหนกันนะ อุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยมายืนกดอีโบดอ่ะฉันกดได้มา ไม่ให้ไป เชลลีเดอร์ของฉันยะ อีนี่มา ตีไปเลย โอ๊ย จับนั่งก็ได้วะ ยอมแพ้ละ กระจกฉันยิ่งก็ไม่ค่อยจะคมอยู่ตาเหล่อยู่ช่วงนี้ก็ขยันบูลลี่ฉันเก่งเก่งนะ แหมกลั่นแกล้ง ผู้สูงวัย อยู่ไหนวะ นี่เหรอ เปิด มันอยู่ไหนอะอยู่ตรงหลุมเหรอหลุมมือนี่นี่ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อะ แกยังรักกันอีกนะ คือจะปานจะปางตายขนาดนั้นก็ยังจะรักกันจนวินาทีสุดท้ายกันอีกนะของชีวิตเนี่ย แกเอางั้นเลยเหรอ มาฉันจับผัวเธอนั่งมั่งมา เธอรักฉันฉันรักเธอ โอ๊ย รักกันเก่ง ยิ่งกว่าอะไร เกิดมาฉันไม่เคยเห็นใคร family กันขนาดนี้มาก่อนยิ่งกว่านี้ก็82ละ ยิ่งก็สงครามโลก จะมาอีกไหมเนี่ย เปลี่ยนเป้าหมายไม่ได้ อยู่ไหนเนี่ย ฮะ อยู่ไหนอะ ได้ยินเสียงนางหายใจแถวเนี้ย ปีเปอร์อ๋ออยู่นี่ ไม่รู้ปีเปอร์มีตัวตนจริงหรือเปล่าหรือตาบอด เอาสิเอาสิเธอจะงัดกับฉันเธอก็ลองดู ปิดเอา
หนูก็บอกว่า
เออ อะไรอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะทุกคนบอกได้เลยว่า กดสองตาเนี่ยมีแต่อะไร นะคะ มีแต่อะไร มหัศจรรย์ล้อหันกรันยอเกินนะจ๊ะ บอกเลยเลยว่า skin เนี่ย สวยมาก เออ เห็นไหมต้นคลิปก็บอกว่าสวยท้ายเกมก็บอกว่าสวย มันสวยจริงๆอยากให้ไปซื้อจริงๆหรือแม้เขาจะไม่ได้จ่ายฉันเขาไม่ได้สปอนเซอร์ฉันก็เหอะ skin อะ พอเกมนี้เขาก็ไม่ได้สปอนให้หรอกแต่ซื้อเหอะนะ skin มันคุ้มมันสวย คือมันสวยเกินม่วงอ่ะ เออ นั่นแหละนะ ก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยจ้าแล้วก็ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมรอติดตามชมด้วยนะ ก็ ประมาณนี้แหละทุกคนก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคนบ๊ายบายโอ้ยน้ำตาจะไหล